ฮัลโหล สวัสดี วันนี้เขาแบบว่าแต่งหน้าฟรุ้งฟริ้งอ่ะ แล้วก็แบบหัวเหอะอารมณ์นั้นก็คือ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไปอยู่ในแสงหน้าเราก็จะเห็นว่ามันวาวโกอารมณ์แบบช่วงนี้ดูทองมีจิวเยอะก็เลยอยากแต่งหน้าเกาหลีแต่ว่าจะทำตาให้มันแบ๊วเป็นแบบชั้นเดียวเหมือนเกาหลีอย่างเงี้ยหน้าเราก็ไม่ไหวแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะทำให้หน้ามันวาวแบบนี้อยากบอกว่าสำหรับคนที่จะแต่งหน้านะจ๊ะอย่าใช้รองพื้น เพราะการใช้รองพื้นสำหรับเมี่ยงคือการแบบว่าต้องใช้วันหนักๆคือหนักมากคืออะไรยกของหนักไปใช่วันที่แบบต้องไปทำงานกลางคืนไปมอเตอร์โชว์อะไรอย่างเงี้ยพวกเราก็จะใช้เป็นรองพื้นแต่ว่าวันนี้นะคะแต่งหน้าฟรุ้งฟริ้งเดี๋ยวเขาจะมาลองพื้นมาลง BB ให้ดูนะว่าทำยังไงให้หน้าตาแบบฟรุ้งฟริ้งกิงก่องแก้วอารมณ์นี้เป็นอะไรย่อเดี๋ยวมาดูว่าเขาแนะนำยี่ห้ออะไรคลิปปะ มาเราจะมาสอนวิธีแต่งหน้าแบบว่าเป็นลุคฟรุ้งฟริ้งกิงก่องแก้ว สอนวิธีเขาเรียกว่ารักเพื่อนช่วยเพื่อนเลือกรองพื้นซึ่งชดช้อยเคยอัดคลิปนี้ออกไปแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้นะจ๊ะแมลงเม่งจึงจะต้องมารักเพื่อนช่วยเพื่อนเลือก BB โอเคปะทำยังไงไม่ให้หน้าโป๊ะ วันนี้นะเม่งก็จะลองพื้นให้ดูโดยใช้ของ babykiss นะคะ สีนี้ ซึ่งปกติเนี่ยมันมี 3 สีก็จะเป็นสีเนื้อแบบนี้เขาเรียกว่าสีอะไรอะสีเนื้อแล้วก็ สี ม่วงแล้วก็สีเขียว แต่ว่าวันนี้ทั้งหน้าเมี่ยงลงอันดับแรกนะ ที่จะทำให้เนียนใสเลยคือตัวนี้สีเนื้อลงไปก่อน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเวลาลงจะให้เนียนทำยังไงให้เนียนตอนลงไปถ้าใช้คู่กับฟองน้ำจะทำให้เนียนมากค่ะงั้นเดี๋ยวไปหาฟองน้ำมาตบให้มันเนียนก่อนนะเดี๋ยวมาแป๊บนึง อ่ะอันนี้คือหน้าที่เราใช้แต่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่มีฟองน้ำแต่งหน้าเราก็ใช้พับที่รุ่นที่มันเป็นฟองน้ำเหมือนแป้งอะ ตบลงไปก็ได้นะพอทาลงไปแล้วมันจะทำให้เนียนยิ่งขึ้นนะพวก BB เนี่ยอันนี้เป็น trick แต่ว่าพอลงไอ้ตัวนี้ลงไปแล้วใส่แล้วไม่ใส่แล้วนะเราอาจจะยังไม่พอเพราะว่าช่วงนี้เอาอาจจะมีอาการนอนน้อยเกิดขึ้นพอนอนน้อยเราก็เลือกตัวนี้ออกไปเป็น BB ของ babykiss เหมือนกันแต่ว่าเราเลือกสีที่มันแบบขาวกระจ่างใสขึ้นเป็นเลเวลที่3ซึ่งจริงๆจะต่อจากเลเวลนี้ก็คือจะเป็นสีเขียว แต่เมี่ยงไม่ใช้วันนี้เมี่ยงจะใช้สีนี้สำหรับคนที่ต้องการให้ตรงกลางขาว ก็คือโปะลงไปได้เลยนะ อย่าทาทั้งหน้านะเดี๋ยววอกใช้แบบนี้เป็นการเหมือนกับทำให้หน้าผากขาวสว่างใสอันนี้โปะลงไปก่อนตรงนี้เหมือนเป็น T-zone น่ะแล้วก็กลางแก้มเบาๆเหมือนกับอันนี้คือมาสอนวิธีแบบอ่ะเสร็จแล้วนะคะ คือตอนนี้หน้าก็
งงเมื่อกี้จากที่ทำให้ดูว่าทำไมต้องทากันให้ดูขนาดนั้น เพราะว่าหลายคนบอกว่าอ้าวพี่เมี่ยงแล้วอย่างนี้พี่เมี่ยงใช้ยังไงทำไมถึง
แบบหน้าขาวบ้างหน้าเงาหน้าอะไรบ้าง อย่างที่บอกไปอย่างที่เล่าให้ฟังก็คือทากันให้ดูแล้วก็ต่อไปนี้จะมาว่ากันไม่ได้นะ คือลงตัวนี้ไปก่อนนะคะของ babykiss สีนี้นี่เห็นไหมนี้หลังจากนั้นปุ๊บหน้าเมี่ยงเนี่ยพอเราลง BB เสร็จแล้วไม่ต้องอะไรมากลงแป้งฝุ่นทับ พอแป้งฝุ่นเสร็จออกมาได้แบบนี้แล้ว ก่อนลงแป้งฝุ่นรู้ไหมว่าทำไมมันเงาตรงนี้ไม่ได้ใช้ไฮไลท์ไม่ได้ใช้อะไรเลยนะคะ ตอนนี้คือหน้าที่ยังไม่ได้ใช้ไฮไลท์เพราะว่าใช้แล้วกลัวหนักไป เราก็ลงตัวนี้ตามสีขาวกระจ่างใส babykiss สีม่วง ตัวนี้เอาลงเฉพาะเมื่อกี้เหมือนที่ลงให้ดูเลย ตรงนี้ฟืบฟืบตรงนี้ออกไปภาพหน้าเราก็จะได้แบบมีมิติเป็นสว่างโล่แบบนี้ไม่ต้องแบบไปลงไฮไลท์ลงอะไรให้ดูหน้าหนาโอเคปะฟุ้งฟิงลุควันนี้เลือก babykiss ก่อนอื่นพอลงปากไปแล้วปุ๊บกลัวไม่มันวาว ให้ลงลิปมันลิปกลอสของอะไรก็ได้ แต่ว่าวันนี้ไม่ใช้นี่ หลอดไปไหนอะทาไว้เมื่อกี้อะดูไอ้นี่ไปแล้วกัน อันนี้เนี่ยค่ะกล่องมันเป็นแบบนี้น่าจะของ babykiss เหมือนกันที่เมี่ยงใช้ ก็ลองดูนะ ก็จะได้ ไปหาผู้จัดการโทรก่อนนะ